สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนิงก็จะมาสอนนะคะ วิธีการเข้าแขนนะคะกับเสื้อลายกงล้อนะคะ ก็คือลายนี้นะหนิงเคยสอนถักลายไปแล้ว แล้วก็เคยสอนเก็บคอนะคะ ทีนี้มีเพื่อนๆ บางส่วนนะคะ อาจจะยังทำไม่ได้นะคะ ก็คือตรงช่วงเข้าแขนนะคะ ในคลิปนี้หนิงก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการเข้าแขนลายกงล้อกันนะคะ ลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องถัก เป็นยาวๆแบบนี้ก่อนนะคะ ก็คือถักเข้าตรงช่วงรอบอกนะคะ ให้ได้แบบนี้ก่อนนะ ต่อให้ได้แบบนี้ก่อนนะคะ ของหนิงนะคะ รอบอก สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปดนิ้วนะคะ ของหนิงก็จะใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด ดอกข้างหลังเจ็ดดอก ทีนี้ไหมที่หนิงใช้นะคะ ก็จะเป็นไหม เอ่อ เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ เส้นประมาณเส้นยี่สิบไม่อ้วนนะคะ เป็นแบบล็อตใหม่ๆนะคะ เส้นก็จะเล็ก เล็กกว่ารุ่นเก่าๆนะคะ เพื่อนๆ เข็มที่ใช้นะคะ หนิงก็จะ เอ่อ ครั้งนี้นะคะ หนิงจะใช้เข็ม เบอร์ เบอร์สามนะคะ เบอร์สาม เข็มแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้เป็นเบอร์สาม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าแขนนะคะ เพื่อนๆไปถักให้ได้รอบอกแบบนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการเข้าแขนกันค่ะ นี่นะคะ เช่นเคยนะคะ เวลาเราจะต่อดอกใช่ไหมคะ หนิงก็จะถัก ถักกีบขึ้นมาแบบนี้นิดนึงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ คลิปนี้เป็นแค่วิธีเข้าแขนนะคะ ต่อแขนนะคะ เพื่อนๆ อาจจะไม่ได้สอนหมดทั้งตัวนะคะ เพราะว่าหนิงก็เคยสอนไปหลายแบบหลายครั้งแล้วนะคะ พอเราได้ความ ความยาวนะคะ รอบวงรอบ รอบอกนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ ก็ต่อให้มันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ เราก็ จับ จับให้มันอยู่แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ ต่อตรงนี้ จุดที่เราจะต่อนะคะ ก็คือจะเป็นจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวหนิงขยับกล้องแป๊บหนึ่งนะ ตรงช่วงแยกใช่ไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะ จุดที่เราจะต่อนะคะ จริงๆแล้ววิธีต่อมันก็ทำได้หลายวิธีนะคะ เราจะพับอย่างเงี้ย เราก็ต่ออีกแนวหนึ่งก็ได้ แต่หนิงจะถนัดแบบนี้นะคะ ให้มันอยู่แบบนี้ แล้วจุดที่เราจะต่อนะคะ สามจุดแรกนะ ก็คือจะต่อตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามจุดแรกนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามกีบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะหนิงก็จะขึ้นโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ทิ่มไปที่กลีบนะคะ ต่อสามจุดนะคะ ก็คือต่อเหมือนเราต่อ ต่อเป็นตัวเสื้อทั่วไปนะคะ ก็แค่ต่อไว้ก่อนสามจุดตรงที่หนิงกำหนดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะต่อไปเลยนะคะ สามจุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวหนิงจะเอามากางให้ดูนะคะค่ะนี่นะคะก็คือสามจุดที่เราต่อเอาไว้นะคะ ตรงนี้เป็นรอบอกนะคะ เวลาเราต่อใช่ไหมคะ เราหนิงจะถนัด ให้ให้แขนมันขึ้นมาทางนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เราจะต่อนะคะ เพื่อนๆค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดูตามกันไปนะคะ ให้ต่อตามจุดที่หนิงบอกนะคะ ดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อจุดนี้ นับนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้ แค่นี้นะคะ ที่เหลือก็ถักวนรอบไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม กลีบนี้นะ แล้วหนิงต่อเสร็จแล้วหนิงจะมากางให้ดูนะคะ เพื่อนๆวิธีการเชื่อมติดกันเนี่ยหนิงไม่ทำแล้วนะ เพราะว่าก็คือทำให้ดูไปแล้วนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเนาะ หนิง หนิงจะทำสามจุดเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวหนิงจะมากางให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเอ่อรูปลักษณ์มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะค่ะนี่นะคะ ดอกที่สองกับจุดที่สองที่หนิงต่อนะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะ จะแคปไว้ก็ได้นะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาต่อดอกที่สามนะคะ ตรงนี้เป็นช่วงใต้รักแร้นะคะ ใต้รักแร้ของเรานะคะ ยังไม่วนรอบวงแขนนะคะ เดี๋ยวหนิงจะให้เพื่อนๆดูจุดที่สามนะคะ อ่า เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือสองจุดไปแล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สามกันนะคะ จุดที่สามนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกงานนะคะ กลับมาอย่างนี้ เอาตามความถนัดนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะพับนะคะ ตรงนี้ เพื่อความไม่งงนะ เราจะพับอย่างนี้นะคะ ให้มัน เดี๋ยวนี้ซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะพับไว้อย่างนี้ให้มันครึ่งได้ครึ่งหนึ่งอะนะคะ ครึ่งหนึ่งของดอกนี้ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงใต้วงแขนและ อันนี้รอบอก อันนี้ใต้รักแร้ จากนั้นนะคะ แล้วจุดที่เราจะต่อ พับไว้อย่างนี้นะคะ ให้มันตรงกันนะคะเอ่ออาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ว่าหนิงจะบอกว่า ให้มันตรงกันก็คือสาม สามกีบนะคะ อันนี้นะคะ ให้มันตรงกันแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ จากนั้นพอจุดที่เราพอเราพับได้ตรงแบบนี้แล้วนะคะ จับตรงนี้ให้มันตรง อันนี้ก็คือสำหรับมือใหม่ที่อาจจะยังไม่ชำนาญนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดชำนาญแล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต้องทำแบบหนิงก็จะเร็วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเชื่อมนะคะ เออเราจะต่อนะคะ สามจุดนะคะ ก็คือ จุดนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวหนิงกางออกมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี หนึ่งจุดหนึ่งสองสาม สามกีบนี้นะคะ สามกีบนี้นะคะ ค่อยๆดูนะ สามกีบนี้ แล้วก็จะเชื่อมติดกับอีกสามกีบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มาที่ดอกนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม มันจะเหมือนฝั่งนี้นะคะ ทีนี้เวลาเชื่อมติดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัด เอ่อ วนจากตรงนี้มาตรงนี้ หรือว่าตรงนี้มาตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะวนจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงนี้คือรอบอกนะคะ หนึ่ง สอง ขึ้นโซ่สองนะคะ เวลาเชื่อม แล้วก็มาที่จุดนี้ค่ะ มันจะเชื่อมติดกัน เอ่อ ข้างละสามนะคะ ต่อไปนะคะ เหลืออีกสองกีบนะคะ สำหรับฝั่งนี้ ก็มาตรงนี้ มากีบนี้ค่ะ อันนี้ครบ ฝั่งนี้ครบสามกีบแล้วนะคะ พอฝั่งนี้ได้สามกีบแล้ว เดี๋ยวหนิงกางให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเชื่อมติดกับตรงนี้ค่ะ สามกลีบนี้นะคะ ทีนี้กันงงเราก็จะพับมันขึ้นมา เพราะตรงนี้คือช่วงใต้ท้องแขน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเชื่อม เชื่อมติดกับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนิงจะต่อไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวหนิงจะเอามาให้ดูนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ถูกต้องนะคะ ตรงช่วงใต้วงแขนของเรานะคะ ตรงเนี้ยก็จะสำคัญแค่ตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่ ที่จะถูกหรือผิดนะคะ ลักษณะที่ถูกต้องก็จะต้องออกมาเป็นรูปลักษณะนี้นะคะ เมื่อเรากางออกมา มันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าถูกมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ทีนี้พอดอกต่อไปนะ เราก็จะตรงนี้คือช่วงใต้รักแร้นะคะ ดอกต่อไปเราก็จะทำช่วงวงแขนของเรา วงแขนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆ ก็คือการถักดอกนะคะ ต่อขึ้นไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็ต่อ เช่น เช่นดอกนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะต่อ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม ทั้งสองข้างนะคะ เราจะทำเหมือนกันวนรอบไปเลยนะคะ ของหนิงเนี่ย เดี๋ยว ก็จะใช้วงแขนนะคะ รอบ รอบแขนนะ อันนี้คือรอบแขนนะคะ หนิงก็จะถักแค่ห้าดอกนะคะ ห้าดอกก็คือนับดอกนี้ด้วยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องอีกสองใช่ไหมคะ ก็จะเป็นห้าพอดีเลยวนรอบวงแขน เพื่อนๆก็ไปวัดเอานะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่นะคะ แขนเท่าไหร่ เอ่อ ความเล็กความใหญ่ความกว้างอะไรก็วัดเอาที่เราต้องการนะคะ วิธีการต่อช่วงสำคัญของ ของการต่อแขนนะก็มีแค่นี้นะคะ ทีนี้เวลาเราจะต่อเข้าไปหาคอใช่ไหมคะ เราก็ต่อเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับเสื้อต่อดอกลายอื่นๆนะคะ ก็คือต่อเข้าหากันแบบนี้ ตรงนี้นะคะ วงแขนก็พอได้ พอได้ห้าดอกของเราแล้วนะคะ เราก็มาเชื่อมติดกันเหมือนที่เราต่อรอบอกกันนะคะ เดี๋ยวหนิงทำไปเลยทีเดียวนะคะ ห้าดอกของหนิงแล้วเสร็จแล้วหนิงจะมาเอางานมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะของหนิงนะคะ ก็ต่อวงแขนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวงแขนของหนิงนะคะ ที่หนิงจะถักนะ แล้วก็ขนาดนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ห้าดอกเดี๋ยวหนิงวัดก่อนนะคะ ก็คือยังไม่ได้รีดนะคะ เวลาไปรีดอาจจะ เอ่อ เพิ่มขนาดอีกนิดนึงนะคะ ไหมบางชนิดก็ไม่เพิ่มนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงขอวัดรอบแขนดูก่อนนะ รอบแขนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หก สิบสอง นิ้วนะคะ พอรีดแล้วก็น่าจะขยับขึ้นมาอีกเป็น สิบสาม นิ้วนะคะ รอบแขนนะคะ ไม่ใช่วงแขนนะคะ ส่วนวงแขนนะคะ เราจะต้องวัดเยื้องขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องต่อขึ้นไปอีก วงแขนก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบสี่ นิ้วอะค่ะ ถึงรีดแล้วนะคะ สิบสามถึงสิบสี่ นิ้วของหนิงนะคะ ก็คือไซส์ สามสิบแปด ที่หนิงทำนะคะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ รีดแล้วก็น่าจะยืดออกมาอีกนะคะเพื่อนๆ วิธี วิธีทำก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ ตรงช่วง ช่วงรอบวงแขนเนี่ยมันก็เหมือนตรง ตรงอกอะนะคะ รอบอก เวลาต่อก็หนิงก็เคยสอนไปแล้วว่าเวลาต่อใช่ไหมคะ สมมุติว่าต่อแถวเดียว เราก็จะต่อครั้งละสามจุดแบบนี้ แล้วเราต้องเหลือฝั่งละหก หกจุด หกกีบอะนะคะ มันจะได้ไม่เบี้ยวนะ แขนก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็จะต่อเหมือนตรง ตรงรอบอกเราเลยนะคะ ก็จะเหลือข้าง เนี่ย ส่วนที่เหลือตรงนี้เอาไว้ต่ออีกก็จะเป็นเหลือหกกีบหมดเลยนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องเหลือหกเหมือนกัน ทีนี้ความยาวก็ต่อออกไปเรื่อยๆ แล้วตอนตรงนี้ก็คือตรงช่วงที่เราจะถัก ขึ้นไปเข้าหาคอและตัวนะคะ แล้วหนิงก็ เอ่อ จะไม่ได้ทำสอนแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ ไม่ได้ยากนะคะ ก็คือต่อไปเรื่อยๆอะค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า จะพอใจ รอบคอของเราว่าจะเอาแค่ไหนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ หนิงยังทำไม่เสร็จนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิป แนะนำการต่อใต้วงแขนของลายกงล้อนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ การต่อใต้วงแขนหนิงก็เคยบอกไปหลายๆคลิปนะคะ ว่าไอ้ดอกที่มันมีหกกีบหกเหลี่ยมต่อแบบเนี้ย ต่อหกแฉกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยมันต่อข้างละสามจุดใช่ไหมคะ ทั้งหมดมันมีสิบแปด สิบแปดหาร เอ่อ หารสามเนี่ยมันก็จะได้หก ก็เท่ากับว่ามันก็จะมีหก หกแฉกเหมือนกันเวลาเราต่อ วิธีการต่อ ต่อใต้รักแร้มันก็จะทำเหมือนเหมือนกันหมดทุกลายเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น แบบ เอ่อ หกกีบหกเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันหมดเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปปรับใช้เอาได้นะคะ แล้วก็ส่วนวงแขนตรงนี้ ตรงนี้หนิงใส่ไว้ห้าดอก ถ้าเพื่อนๆอยากได้หกดอกก็เพิ่มไป แต่ถ้า แขนเล็กอะไรอย่างเงี้ย จะใส่สี่ดอกก็ได้ แล้วก็ขนาด ขนาดไม้ขนาดเข็ม เอ่อ เป็น เป็นส่วนสำคัญนะคะ ให้ดอกมีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ เพื่อนๆยังไงก็ ก็ต้องลองวัดดูทุกครั้งนะคะ เวลาเพื่อนๆจะทำเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะ จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปเสื้อแบบอื่นๆ หรือเทคนิคการทำลาย ทำโครเชต์หรือทำอะไรใดๆที่เกี่ยวกับงานถักอื่นๆในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยังไงก็ได้ค่ะให้หนิงด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย